ล่าสุดนี้แนนชลิตาโพสต์คลิปขอโทษคุณพ่อชลิตทำสวน 30 กว่าไร่ดูแลเองขายส่งทั้งสวนไม่ได้ขายปลีกค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ กรณีของคุณแนนชลิตาลูกสาวของชลิตเฟื่องอารมณ์โพสต์ภาพทุเรียนของคุณพ่อที่จันทบุรี ก็อยากจะซื้อปลีกเป็นลูกล่าสุดนี้เจ้าตัวออกมาเผยคลิปชี้แจงค่ะ โดยบอกว่าสืบเนื่องจากแนนลงรูปสวนทุเรียนของตาไปมีหลายท่านติดต่อมาขอซื้อก็เลยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เล่าให้ฟังนิดนะคะว่าคุณพ่อแนนนั้นไปทำสวนที่จันทบุรีปลูกต้นไม้ผลไม้หลายชนิดมาก แต่10 กว่าปีหลัง เห็นทุเรียนราคาดีก็เลยตัดอย่างอื่นทิ้งปลูกเอง เฝ้าสวนเอง ดูแลเองจนมี 30 กว่าไร่อย่างที่เห็นค่ะ แต่เวลาขายเราจะขายส่งทั้งสวน มีคนมาตัดเก็บไปทั้งหมดไม่ได้ขายแบบปลีกเป็นลูกนะคะ เหลือนิดๆหน่อยๆเราก็เก็บไว้ทานเอง หรือแจกเพื่อนๆค่ะ เห็นมีหลายท่านอยากซื้อต้องขอโทษด้วยแม่งานนี้นะคะ เรียกได้ว่าน่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ